คือจริงๆอาจจะบอกว่า
อ่า
คือพ่อกับแม่เป็นลิเกอยู่แล้วทีนี้เราก็ไปคือไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่า
อ่า
เรามีแนวมากกว่า
อืม
เราเหมือนเราเห็นลิเกก็คือเป็นในแนวนี้นะมีร้องมีรำแล้วก็มาเล่นหน้าเวทีจริงๆก็ช่วงประมาณ10 ขวบแม่ก็โอเคออกไปออกก็แหละออกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยร้องออกไปเล่นออก
ออกไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบผักใสเลย
ใช่เราก็คือแบบวันว่าเราก็ ออกไปทั้งๆที่แบบว่าเก่าลอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นตอนนั้นเขาเรียกว่าเก่าลอย
<laughs> อ่าแล้วมาอยู่ศรรามได้ไงอันนี้อยากรู้
ได้แบบ แรกเริ่มเลยใช่ไหม
ครับ
พูดทางผู้ใหญ่อะทางผู้ใหญ่ทางนู้นกับทางลุงศาสตร์
ครับผม
เขาโทรคุยกันวันหนึ่งลุงโทรมาวันนั้นจำได้เลยว่าลุงศาสตร์โทรมาเรากำลังจะขึ้นรถไปงาน
ครับ
พ่อเองนะลูกพ่อของศรรามนะลูกตกใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ตกใจเพราะว่าบ้านเราอะเราอยู่บ้านเช่าใช่ไหม
เออ เพราะว่า อ่า
แล้วบ้านเราอะวันนั้นอะก่อนที่เราจะไปงานอะแม่ต้องออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าบ้านโดนล็อกไม่ได้จ่ายค่าเช่าเขา3
อืม
เดือนแล้วแล้วแม่กับที่นอนหมอนมุ้งอะไรเงี้ยก็ต้องมาอยู่ข้างหน้าบ้านตรงบ้านเอื้ออาทรอะแล้ววันนั้นนะอู้แบบตกใจแบบว่าไปค่ะไปคือไม่คิดเลยตอนนั้น
ครับ เอาละครับผมสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กับช่องสายฝนพีรพงศ์นะครับผมวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องนุ่นครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การแสดงลิเกนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มแสดงลิเกครับผม
คือจริงๆอาจจะบอกว่า
อ่า
คือพ่อกับแม่เป็นลิเกอยู่แล้ว
พ่อแม่เป็นลิเกอยู่แล้ว
เป็นลิเกอยู่แล้วทีนี้เราก็ไปคือไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ไปกับเขาก็คือไปตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่า
อ่า
พ่อเราเล่นแม่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะบอกว่าพ่อกับแม่ สอนเราไหมเขาก็ ช่วยเรามีแนวมากกว่า
อืม
เราเหมือนเราเห็นใช่ไหมเราเห็นปุ๊บพอเราเห็นปุ๊บเราก็เหมือนกับว่าเนี่ยลิเกก็คือเป็นในแนวนี้นะมีร้องมีรำ
ครับ
มีนั่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคพอเราณวันหนึ่งเรามาเล่นจริงๆพ่อกับแม่จับเราแต่งหน้าเล่นลิเกจริงๆ
ตื่นเต้นไหมตอนนั้นจำอายุได้ปะ
ตอนนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าเราเล่นลิเกโรงเรียนมาก่อนนะ
อ่า
เล่นลิเกโรงเรียน
แล้วไม่ได้เล่นแบบว่า
ไม่คือ
ที่โรงเลย
ใช่พอ ลงโรงเรียนเนี่ยเขาจัด
ครับ
เราก็ประถมอยู่เลยตอนนั้นอะเราก็จับแม่ก็แต่งหน้าให้เวลามีกิจกรรมเราก็จะได้ไปด้วยตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็แต่งหน้าเราก็ได้ใส่ชุดลิเกแล้วก็มาเล่นหน้าเวทีจริงๆก็ช่วงประมาณ10 ขวบ
10 ขวบ
10 ขวบ 11 ขวบได้ประมาณเนี้ย
ที่เริ่มแบบจริงจังมากขึ้นไหม
แม่ จะบอกจริงจังไว้ตอนนั้นอะยังไม่จริงจังหรอกเพราะว่าแม่แต่งหน้าแล้วแบบ
<laughs>
แม่ก็โอเคออกไปออกก็แหละออกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยร้องออกไปเล่นออก
ออกไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบผักใสเลย
ใช่เราก็คือแบบวันว่าเราก็ ออกไปทั้งๆที่แบบว่าเก่าลอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นตอนนั้นเขาเรียกว่าเก่าลอย
<laughs> อ่า
ก็ออกไปพ่อก็จะคอยบอกแนวว่าอันนี้ ร้องได้นะลูกอันเนี้ยพูดได้นะลูก
อ่าตอนนั้นคือเล่นในคณะของใครรู้ไหมคณะพ่อใช่ไหม
ประมาณนี้ ของพ่อ
อืม
พ่อมีคณะอยู่แล้ว
คณะชื่อคณะอะไรฮะคณะพ่อ
ชื่อพ่อเป็นตำนานเลยสอนรักเพชรวิเชียรอยู่ที่โคราช
โอ้
จริงๆพื้นเพเป็นคนโคราช
อ่า
แล้วเราก็เล่นอยู่ที่นั่นมาตลอดเล่นพ่อก็จะแบบว่าคอยบอกแนวแม่ก็จะคอยบอก
ครับผม
แนวเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราร้องอันนี้นะ
ครับผม
อันนั้นนะเราพูดได้อันนี้เราต้องเงียบเราต้องฟัง เรื่องประมาณนี้นะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยบอกเรา
ก็คือเล่นเริ่มเล่นมาตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบว่า
ตอนนั้นเลย
ประมาณ10 ขวบขึ้นไปเนาะ
10 ขวบขึ้น
แล้วเริ่มแบบจริงจังกับลิเกจริงๆอ่ะที่เริ่มแบบมีการพัฒนามากขึ้นแล้วที่แบบสามารถเป็นตัวแบบพ่อแม่ปล่อยได้ดีกว่าเออ
15
15พ่อแม่ถึงปล่อย
15นี่ก็เริ่มออกไปที่คณะแบบใกล้บ้านใกล้เรือนเคียง
อ่า
รู้จักกับพ่อกับแม่เขาก็เป็นคณะแบบว่าน้าๆพี่ๆอะไรใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้เราไปเล่น
คือเขาหาไปใช่ไหม
ก็หาไปเราก็ให้เราไปเล่นแล้วก็โอเคเราก็ ดูก่อนว่าตัวเนี้ยเราเคยดูแล้วเรื่องเนี้ย เราเคยเห็นแล้ว
อ่า ครับ
เขาก็จะบอกเรานิดๆหน่อยๆว่าเออเป็นตัวนี้นะ แล้วแบบตั้งแต่15มา ก็มีแต่บทหนักๆนะที่แบบว่า
15คือแบบมีแต่แบบว่าออกทั้งเรื่องอะไรเงี้ย่
เราไปแต่หนักๆใช ตอนนั้นเพราะว่าลิเกโคราชอ่ะมันเป็นลิเกที่เล่น สว่าง
สว่างเนาะ
เช้า
โหเหนื่อยนะลิเกโคราชต้องเล่นยัน
เช้าเลิกใช่
เช้าเลย7 โมงเช้าด้วยเผลอๆอะ
ประมาณนี้เลย
ก็เลยมีการแบบต้องคือวันหนึ่งเนี่ยคือเล่นประมาณสองเรื่องไหมหรือว่าเรื่องเดียว
ใช่ เรื่องเดียว
แต่ยันเช้าเลย
ยันเช้าเลย
เล่นกันยังไง <laughs> ถึงเช้า
คือลิเกโคราชเราจะมีร้องเพลง ขั้นไปด้วยอ่ะค่ะร้องเพลงขั้นไปด้วยอะไรไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่แบบนั้นมาพอเช้าใช่ป่ะมาถึงบ้านอย่างเงี้ยก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วไปโรงเรียนต่อเลย
ร้องเพลงด้วยอ่า ไปโรงเรียนต่อเลย
ใช่ชีวิตเป็นอย่างนั้นมา
โอ้โหคือแบบว่าลำบากนะเอาจริงๆอ่ะ
ตลอด มาก
ครับแล้วก็คือพอหลังจาก
ลำบากมาก
เล่นลิเกแบบชำนาญแล้วอ่ะ เป็นนางเอกตลอดเลยไหม เป็นนางเอกเลยปะหรือว่าแบบ
เป็นนางเอกไหม
หรือว่าเป็นนางตัวอื่นก่อน
อยู่โคราชอยู่ที่โคราชเริ่มแรกเริ่มบางทีก็หัดมาเป็นตัว
ครับผม
นี่แหละนางเอกนางรองนางหนึ่งนางสองอะไรประมาณเนี้ยก็คือจะเขาก็จะให้ลองเล่น
อืม แล้วเคยลองเป็นแบบนางโกงอะไรเงี้ยตอนอยู่นู่นอะ
มาตลอด นางกงยังไม่เคยนะก็มาเล่นศรรามนี่แหละเพิ่งจะเคยได้แบบ
แล้วมาอยู่ศรรามได้ไงอันนี้อยากรู้
แรกเริ่มเลยใช่ไหม
ครับ
ก็ผู้ทางผู้ใหญ่อะทางผู้ใหญ่ทางนู้นกับทางลุงศาสตร์
ครับผม
เขาโทรคุยกันเขามีการคุยกันแหละเขารู้จักกันแล้ว
อ่า
เขาก็ได้เบอร์เราไป
อ่า
เราได้เบอร์เราไปเราก็โอเค วันหนึ่งลุงโทรมาวันนั้นจำได้เลยว่าลุงศาสตร์โทรมาเรากำลังจะขึ้นรถไปงาน
ครับ
ขึ้นรถตู้ไปงาน โทรมา ลุงพ่อเองนะลูกตอนนั้นเขาแทนตัวเองว่าพ่
อ่า
อเองนะลูกพ่อของศรรามนะลูก
อืม
อยากมาเล่น
ตกใจไหมตอนนั้น
ตกใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมที่ตกใจเพราะว่าบ้านเราอะ
เออเพราะว่า
เราอยู่บ้านเช่าใช่ไหม
อ่า
แล้วบ้านเราอะวันนั้นอะก่อนที่เราจะไปงานอะแม่ต้องออกมาอยู่ข้างนอกเพราะว่าบ้านโดนล็อกไม่ได้จ่ายค่าเช่าเขา3
อืม
เดือนแล้ว
โอ้
3 เดือนแล้วเขาก็มาล็อกไง แล้วแม่กับที่นอนหมอนมุ้งอะไรเงี้ยก็ต้องมาอยู่ข้างหน้าบ้านตรงบ้านเอื้ออาทรอะ
ครับ
แล้ววันนั้นอะโอ้โหแบบตกใจแบบว่าเฮ้ย ไปค่ะไปคือไม่คิดเลยตอนนั้นอะ
คือแบบว่าเหมือนเปลี่ยนชีวิตเลยไหม
เปลี่ยนชีวิตลุงเสี่ยงวันนั้นอะคือแบบเป็นวันที่ เปลี่ยนชีวิตแล้วอะคือต้องไปอะ
คือแบบว่าจำไม่ลืมเลยใช่ไหม
จำไม่ลืมเลยทิ้งทวนมากวันนั้นอะเป็นวันที่แบบว่าทิ้งแล้วไม่อยากหวังอะไรตรงนี้แล้วเราไปดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม พอหลังจากมาแล้วก็
ก็เลย
มาเริ่มแสดงกับศรรามตั้งแต่
ใช่
วันนั้นกี่ปีแล้วประมาณ
7 ปีแล้ว
7 ปีนะ
7 ปีแล้วที่อยู่ที่นี่7 ปีละ
แล้วพอมาอยู่กับศรรามมีการพัฒนา ในการแสดงลิเกยังไงบ้าง
โอ้ ประสบการณ์เขาให้เราเยอะนะ
อืม
ที่นี่อ่ะเขาให้ จะว่าแบบทุกอย่างในชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะว่าการแสดงอะไรเงี้ย บางทีเราอยู่อย่างนั้นมาใช่ไหมในสิ่งแวดล้อมเราก็จะได้เห็นสิ่งที่มันแบบว่า เออเดิมๆพูดอะไรก็
เหมือนเดิม
เท่านั้นอ่ะเท่าเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าที่นั่นไม่ดีนะก็ดีแต่ว่ามาอยู่ที่เนี่ยด้วยความที่ ประสบการณ์อ่ะเขาจะให้เราสับเปลี่ยนไอ้วันนี้คนนี้ไม่มาต้องแทนกันได้นะอะไรเงี้ย
อืมต้องเป็นได้ทุกตัวง่าย
ใช่ก็เลยเหมือนได้ประสบการณ์ได้ความแบบกระฉับกระเฉงขึ้นเยอะเยอะมากที่นี่
ๆก็มาอยู่กับศรรามตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้7 ปีเนาะ
7 ปีละ
ครับผมแล้ว จุดเด่นในการเล่นลิเกในคณะศรรามอ่ะที่แบบคนจำเลยอ่ะ ก็คือตัวไหนบ้าง
อ๋อ ต้องดำดงแล้วล่ะ
ดำดงอย่างเดียวก็คือ
ต้องดำดงแล้วแหละ
ทำไมเราแบบ character ดำดงต้องเป็นเราอะเพราะว่าเราชอบหรือว่าอะไรฮะ
ไม่รู้คือตอนแรกอะ <laughs> ตอนแรกอะตัวดำดงอะ เราอะจะไม่ได้เป็นนะ
อ่า
คือวันนั้นนะเขาจะเล่นเรื่องนี้แหละแต่มันเป็นตรงกับวันเกิดพี่เฮนน้ำเพชร
อ่า
เราทีนี้เราก็โอเค เขาว่าให้กรเราไปแล้วนะกรตัว
ดำดงอ่ะ
อรัญญาตัวนางเอกแต่
อ๋อตัวแบบนางเอกเลยอ่า
นางเอกเราได้กรไปแล้วเราก็ท่องกร รู้แล้วว่าเล่นยังไงอะไรยังไง ไปถึงวันจริง มันก็เกิดอุบิเหตุอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
เราก็มองดูแล้วว่าเอ๊ะมัน เราก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่หนูเป็นได้นะ ไอ้ที่ตอบตรงนั้นอะ
อ่า
แค่อยากให้งานอะ
มันออกมาดี
ผ่านไป
มันออกมาดีด้วยเนาะ
เออให้มันออกมาได้อะเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะเล่นกันแล้ว
อ่า ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้ดูนะเราไม่รู้ด้วยว่าตัวดำดงคืออะไร
ว่าเล่นยังไงว่าอะไรเงี้ย
แล้วเราก็มันถึงวันงานแล้วอะ เราก็แบบ เห็นสถานการณ์มันแบบว่าอันนี้นั้นอะไรเงี้ยเราก็โอเคมันอุบิเหตุแล้วเราก็เฮ้ยพี่หนูเป็นได้นะอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็หาไว้นะเขาบอกว่าได้หรอ มันได้หรออะไรเงี้ย
อ่า
เราก็โอเคหนูเล่นได้หนูเล่นได้อะไร
แล้วพอเล่นน่ะเราชอบไหมบทบาทเนี้ยเอาจริง
ชอบนะมันเป็นตัวเราไง
ตัวเราเลยคือแบบว่า
ตัวเราเลยเราหลุด
เราเป็นยังไงคือออกมาอย่างนั้นเลย
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
แล้วในชีวิตจริงเป็นคนสนุกเฮฮาไหม
พอสมควรนะเป็นคนที่ energy เยอะ
อืม
เป็นคนที่แบบว่าเหมือน คนไร้อารมณ์
เป็นคนแบบตลกปกฮาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เราชอบแบบว่าอยู่กับ
ไม่ชอบเครียดอ่าง่ายๆครับ
เราไม่ชอบเครียดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นปกติแหละ ก็คุยชอบคุยเล่นหยอดมุกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เลยแบบว่าตัวดำดงก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของเราที่สุดแล้ว
ใช่ใช่
แล้วอยากเล่นตัวอื่นอีกไหม
โอ้มันก็เล่น
นอกจากนางเอกจากดำดง
มันก็เป็นมาหลายตัวแล้วนะ
อ่า
เป็นแบบว่า
นางโกงเคยเป็นแล้วเคยเป็นไหมอยู่กับสอนรามอ่า
เคยเป็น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 นางโกง
มีตัวอื่นที่อยากเป็นอีกไหม ดาวยั่วอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นนะใช่ไหม
เป็นมาแล้วเป็นมาแล้วนะ
เออ
ทีนี้ถ้าจะอยากเป็นก็ต้องเป็นแต่งตัวผู้ชายเป็นตัวผู้ชายไปแล้วทีเนี้ย <laughs> ถวายบังคมไปค่ะเออใช่เป็นมาหมดแล้ว
ก็คือเป็นหมดแล้วเนาะ อ่าก็คือประสบการณ์เยอะที่สุดแล้วอยู่กับสอนรามเนาะ
ประสบการณ์เยอะใช่ของให้เราเยอะ
อืม และคราวนี้มุมมองอ่ะเกี่ยวกับลิเกอ่ะ พี่มีมุมมองยังไงบ้างเกี่ยวกับลิเก
มุมมองเหรอ
อ่า
คิดว่า ลิเกอ่ะเป็นสิ่งที่ ถามว่าเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยนะ
อืม
ถ้าเรามองว่า มันเหนื่อยมันก็จะรู้สึกว่ามันบั่นทอนมันเหนื่อยอะ
อืม
แต่ถ้าเรามองว่าไม่สิ เราได้ไปแต่งหน้าเว้ยเราได้ไปแบบเจ
เจอคน
อคนเว้ยอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรามองว่าการที่เราไปอ่ะมันไม่ได้สูญเปล่านะ
เจออะไรเงี้ย อืม
มันไม่ได้สูญเปล่านะบางทีเราออกไปอ่ะคนหนึ่งมีรอยยิ้ม เฮ้ยมันเป็นเพราะตัวเราเหรอ
อืมมันมีความสุขนะ
อย่างมันมีความสุขที่ตัวเราด้วย
อ่า
พอสมมติเราออกไปปุ๊บเราทำให้คนยิ้มได้เราทำให้คนแบบว่ามีความสุขได้ จากการที่เราเล่นลิเกเนี่ยนะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันก็ส่งผลแบบว่าให้เราอะ มีความสุขไปด้วยไง ก็เลยมองว่าตรงเนี้ย
อืม
อยากไม่อยากคิดถึงวันที่จะต้องมันให้มันหายไปอะ
อ่า
เอออยากให้แบบอยู่แบบเนี้ยอยู่แบบนี้ไปดีกว่าอะไรเงี้ยเออจะมันจะดีมากกว่าบางทีเราคิดว่าการเล่นลิเกมันไม่ใช่ แบบ เป็นภาระไม่ได้เป็นทำให้เราแบบว่า
อ่า
เล่นไปแล้วแบบมันมีนะบางคนมันมีอยู่แล้วแหละว่าแบบเล่นมันเหนื่อยมันล้า
มันมีแบบว่า เบื่อมันท้อมันอะไรเงี้ยเคยมีจุดนั้นไหมความจริง
แต่ว่า มีนะ
จริงเหรอ
มีบางทีท้อแบบ
ที่แบบว่าเคยแบบว่าเอ้ยไม่เอาแล้วไม่อยากแบบ
มีท้อแบบอยากเทอะ
มีเหรอ ครับ
ท้อแบบถึงขนาดกับว่าอยากเทไปเลยอะไรเงี้ย
เคยโดนกดดันไหมเวลาเล่นอะ
กดดันเหรอกดดันอะมันไม่ได้เรียกว่ากดดันหรอกมันเรียกว่าแรงแบบว่า
แล้วกลัวกลัวกลัวออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย
กลัวออกมาไม่ดีบางทีเขารับเรารับมอบหมายเขามาแล้วเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกไปเราเล่นได้แหละเราเล่นได้เรามั่นใจแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีไหมมันจะออกมาเข้าตาไหมอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เวลาออกไปหน้าเวทีเราชอบมองคนข้างล่าง ว่าเขามี react
ชอบอ่า
ยังไงเขาหัวเราะบ้างไหมแบบอะไรบ้างไหมกับเราอะไรอย่างเงี้ย
เขามีความสุขมากน้อยแค่ไหนเนาะ
ใช่ก็คือว่ามันส่งผลให้กับคนดูแล้วก็คน
อืมตัวเราด้วย
ศิลปินด้วยตัวเราด้วย
แล้วก็คิดว่าจะพัฒนาตัวเราเองและลิเกอะไปได้มากน้อยแค่ไหน
ไปให้สุดอะ
ไปให้สุดเลยใช่ไหม
ต้องสุดเลยอะสุดจนไม่มีกำลังแล้วจนแบบว่า
อืม
มันไม่มีตรงไหนที่จะต้องแบบว่าเล่นได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็ยอมรับ
อ่า ตอนนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
29แล้วนะ
อ่า
29 แล้วนะ
29 แล้วนะ
29แล้วเราก็
ก็เราจะทำไปเรื่อยๆให้ดีที่สุด
ใช่ใช่
นะครับผมอันนี้ก็เป็นมุมมองของนางเอกของเรานะครับผมอาจจะให้พี่ฝากผลงานดีกว่าก็จะเป็น
ก็อยาก ก็ฝากติดตาม
ติดตามทางไหน
งานแล้วกัน
อ่าติดตามด้วย
ก็ตอนนี้ก็จะต้องแบบว่าเข้าหน้างานแล้วก็
อืม
ติดตามงานใกล้ใครก็ไปดูแถวบ้านใครก็ไปดูตอนนี้ไม่ได้มีผลงานอะไรที่มันเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอัน
<laughs> นี่ไงก็เราก็เล่นลิเกไงแล้วก็
<laughs> ตอนนี้ ก็เล่นลิเก
ติดตามเฟซมีเพจอะไรฝากได้เลย
เฟซก็นุ่นเนตรชนกนะคะเข้าไปติดตามได้ถ้ากดเพิ่มเพื่อนไม่ได้ก็ติดตามได้เลย
ครับผม
ค่ะแล้วก็เพจเนชั่นแนลแค่นั้นที่มีนะคะแค่นั้น
อ่า แล้วมียูทูบอะไรไหม
YouTube ยังไม่มีค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP ต่อไปครับเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับผมเอาไว้เจอกันสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ